เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนานักเรียนไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างมิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงปราบนิรันดร์
คุรุมุทิตา วันอำลาภาคภูมิ เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2566 โรงเรียนกาญจนดิษฐ์ ลำดับที่ 1 นางชฎาพร พัฒนพลานนท์ ตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ข้อมูลผู้เกษียณคนที่สอง นางชฎาพร พัฒนพลานนท์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ วันเดือนปีเกิด 23 เมษายน พุทธศักราช 2506 วันที่บรรจุแต่งตั้ง 23 เมษายน พุทธศักราช 2527 วันที่เริ่มปฏิบัติราชการ 15 พฤษภา พุทธศักราช 2527 ณ โรงเรียนพรุพลีพิทยาคม ตำแหน่งครูสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนกาญจนดิษฐ์ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง อายุราชการ 39 ปี 6 เดือน 12 วัน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2512 ถึง 2519 ระดับป.7 โรงเรียนวัดเขาพระนิ่ม พุทธศักราช 2520 ถึง พุทธศักราช 2523 ระดับปศ.3 โรงเรียนสตรีสุราษฎร์ธานี พุทธศักราช 2525 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสุราษฎร์ธานี วุฒิ มศ. 5 พุทธศักราช 2527 ระดับประกาศนียบัตรการศึกษาขั้นสูง วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี วุฒิ ปกศ.ชั้นสูง วิชาเอกบรรณารักษ์ วิชาโท เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา พุทธศักราช 2528 ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วิชาเอก สังคมศึกษา หลักการที่ใช้เป็นแนวทางในการทำงาน ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน แนวทางการใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ
Yesterday and
ใช้ชีวิตแบบ slow life
อยู่ในใจไม่เคยที่จะจางหาย เหมือนเพิ่งจะผ่านพ้นไปยิ่งกลับมาคิดทุกครั้งถ้อยคำทุกคำเสียงเพลงที่ฟังด้วยกัน ยิ่งฟังเหมือนใหม่ เหมือนเธอยังอยู่กับฉัน Yesterday and every day จะอยู่ในใจไม่เคยที่จะจางหาย เหมือนเพิ่งจะผ่านพ้นไป ยิ่งคิดทุกครั้งถ้อยคำทุกคำเสียงเพลงที่ฟังด้วยกัน ยิ่งฟังเหมือนใหม่ เหมือนเธอยังอยู่กับฉัน ไม่ไปไหน
ลำดับที่ 2 นางชุติมนต์ พุ่มมณี ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้อมูลผู้เกษียณคนที่ 1 นางชุติมนต์ พุ่มมณี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วันเดือนปีเกิด 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2516 ระดับประถม ศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านโพหวาย พุทธศักราช 2519 ระดับประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนธิดาแม่พระ พุทธศักราช 2 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสตรีสุราษฎร์ พุทธศักราช 2524 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสตรีสุราษฎร์ พุทธศักราช 2526 ระดับอนุปริญญา วิทยาลัยครูเพชรบุรี ปกศ.สูงวิทยาศาสตร์ พุทธศักราช 2530 ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครู เพชรบุรี คบวิทยาศาสตร์ วันที่บรรจุแต่งตั้งโรงเรียนแรก 30 กันยายน พุทธศักราช 2528 ณ โรงเรียนพระแสงวิทยา ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง รวมอายุงาน 9 ปี พุทธศักราช 2537 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนกาญจนดิษฐ์ อายุราชการ 38 ปี หลักการที่ใช้เป็นแนวทางในการทำงาน ทำให้ดู อยู่ให้เป็น แนวทางการใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ลำดับที่ 3 นายชัยยุทธ ปัทมพงษา ตำแหน่งช่างปูนชั้น 2 ข้อมูลผู้เกษียณคนที่ 3 นายชัยยุทธ ปัทมพงษา เกิดวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา ประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนกาญจนดิษฐ์ วันที่สั่งบรรจุแต่งตั้ง 11 ตุลา พุทธศักราช 2537 เริ่มรับใช้ราชการในตำแหน่ง ช่างปูน 3 โรงเรียนกาญจนดิษฐ์ คติพจน์ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีครับป้าชุนาชดาแล้วก็นาชัยยุทธนะครับ ก็ยินดีกับทั้งสามท่านนะครับที่มาถึงเส้นชัยแล้วก็อยากให้ทั้งสามท่านได้พักผ่อนนะครับขอบคุณแทนคุณครูแทนลูกๆนักเรียนนะครับ ที่ทั้งสามท่านได้เสียสละเวลาแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ ถึงเวลาที่จะได้พักผ่อนดูแลตัวเองแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้คุณครูและก็นักเรียนของ การยาดิษฐ์ตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ
อาจารย์ชฎาพรเป็นคนที่ใจดีนะคะ มีเมตตาแล้วก็ให้ข้อคิดอะไรดีๆเยอะนะคะ รู้สึกเสียดายนะคะ เสียดายที่ว่าอาจารย์ต้องเกษียณ แต่ก็ยินดีที่อาจารย์เกษียณไปอย่างมีความสุข
นะครับ คนเกษียณนะคะ ขอให้มีความสุขหลังเกษียณทั้ง3ท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียใจและอย่างอื่นนอกเหนือสิ่งอื่นใดก็ขอขอบคุณ น้าๆพี่ๆป้าๆที่ช่วยให้คำแนะนำและ ได้มอบประสบการณ์ดีๆในการทำงานร่วมกันในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ขอให้สุขสันต์วัยเกษียณนะคะ เที่ยวเยอะๆ เที่ยวเผื่อด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับครูเกษียณด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับคุณครูที่เกษียณอายุด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณคิดถึงนะคะ
60ยังแจ๋ว รักและผูกพัน จัดจ้านในย่านนี้ คนเกษียณจังเลย
เราดีใจท่านเกษียณไปเราคิดถึง
สุขสันต์วันเกษียณนะครับ ทั้งป้าชุณชดาและก็นยุทธนะครับ ขอให้ทั้ง3ท่านนะครับ ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างเกษมนะครับ อย่าลืมแวะมาเยี่ยมเยียนพวกเรานะครับ บ๊ายบาย
ก็ขอให้คุณครูที่เกษียณทั้ง3ท่านนะคะ มีความสุขกายสบายใจในวัยเกษียณนะคะ รักและคิดถึงเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงตุ๊กตาค่ะ เด็กหญิงใหม่ค่ะ เด็กหญิงทรายค่ะ เด็กหญิงออนค่ะ ถึงครูชุนะคะ ถึงครูชดาค่ะ ถึงน้าชยุทธค่ะ ขอให้มีความสุขหลังวัยเกษียณนะคะ บ๊ายบาย
ก็ขอบคุณทั้ง3คนนะคะ ที่ทำให้บรรยากาศในโรงเรียนกาญจนดิษฐ์เนี่ยดีขึ้นมาตลอดเลยค่ะ ค่ะก็ขอให้ทั้ง3ท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่กับทุกคนตลอดนะคะ
แล้วนะครับ ขอให้อาจารย์โชคดีนะครับ และคิดถึงอาจารย์เสมอนะครับ ผมครับ
ค่ะอยากจะอวยพรถึงอาจารย์ที่เกษียณในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดยิ่งแบบอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของหลานๆไปนานๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะฝากอะไรถึงคุณครูที่เกษียณบ้างไหมคะ
ค่ะขอให้คุณครูที่เกษียณนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ อยู่กับ ลูกๆหลานๆไปนานๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อย่าลืมคิดถึงพวกเรากันนะคะ
ฝากอะไรถึงคุณครูที่เกษียณหน่อยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่ารักแล้วก็คิดถึงเสมอนะคะ ขอให้อาจารย์ที่เกษียณไปแล้วนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขอยู่กับลูกหลานนานๆนะคะ จะฝากอะไรถึงคุณครูที่เกษียณแล้วมั้งคะ
ค่ะ ก็ขอให้คุณครูมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เจริญเจริญเจริญรุ่งเรือง
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอหนึ่งประโยคที่ให้กับอาจารย์ที่เกษียณ
รักและคิดถึงมากๆนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ชลพรแล้วก็ป้าชูนะครับ ก็สองนี้นะครับผมเรียนมาตั้งแต่มต้นแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ว่าอาจารย์เกษียณไปนะครับ ก็อยากให้อาจารย์เนี่ยออกไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ก็จะคิดถึงนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาฝากถึงป้าชูนะคะ หรือว่าอาจารย์ชุติมนต์นะคะ โดยเฉพาะนะคะคืออยากจะบอกว่าขอให้อาจารย์นะคะมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับลูกๆหลานๆไปนานๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาแวะเวียนโครงงานของเรานะคะป้าชู บ๊ายบายนะคะป้าชู
ขอสามคำที่ให้กับอาจารย์ที่เกษียณหน่อยได้ไหมคะ
ใจหายค่ะ
ที่นี่เหมือนญาติพี่น้อง นะคะก็เลยหยุดได้วิ่งไปข้างหน้าได้ เพื่อไปให้ถึงจุดหมาย โรงเรียนของเรามีชื่อเสียง